ขณะนี้หลงเจิ้นปังนำพาคนหนุ่มของตระกูลหลงเดินเข้าสู่ห้องจัดเลี้ยงทันใดนั้นทุกคนลุกขึ้นยืนเพื่อต้อนรับซูจือซานก็ลุกขึ้นยืนเช่นกันมองไปยังกลุ่มคนที่กำลังเดินเข้ามาคนหนุ่มของตระกูลหลงที่เดินนำหน้าสุดสวมชุดเกราะครึ่งตัวบนหน้าอกที่แข็งแกร่งราวคริสตัลมีรอยเลือดจากบาดแผลที่ยังไม่หายดีพาดผ่านดูน่าสะพรึงกลัวและน่าตกใจแต่สำหรับพวกเขานี่คือเกียรติยศสูงสุดชายหนุ่มที่เดินอยู่ทางด้านซ้ายบนร่างกายของเขายังมีงูยาวแปดจ้างที่เลือดยังหยดเลือดสีดำของงูพิษทุกย่างก้าวที่เขาเดินผ่านพรมทองคำเกิดควันลอยขึ้นเป็นสายนั่นคือพิษจากเลือดต้องห้ามที่เผาไหม้เส้นเลือดและทะลุออกมาจากร่างกายในสภาวะอันตรายฉันมองไปด้วยสายตาวูบวาบพ่อของฉันก็ป่วยด้วยอาการนี้จึงต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานานเหล่าขุนนางและผู้รู้ที่ชำนาญการร้องอุทานว่าเป็นลายเกล็ดมังกรเห็นเพียงหลงจินซั่วถอดเสื้อคลุมออกอย่างน่าตกใจลายเกล็ดสีทองเข้มกระจายจากบริเวณหัวใจไปถึงคอชายหนุ่มวัยเพียงสิบเก้าปีผู้นี้คือหัวหน้าพันเขายกมือถอดเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นรอยไม่รูปกากบาทที่หลังซึ่งยังไม่หายดีเสียงสะอื้นดังขึ้นจากรอบด้านใบหน้าของหลงจินซั่วดูแน่วแน่ชายเสื้อสีดำของชุดแข่งขันพลิ้วไหวเล็กน้อยตามสายลมคนหนุ่มของตระกูลหลงคนอื่นๆก็ดูสง่างามไม่แพ้กันความร้อนแรงที่หล่อหลอมจากสนามรบทำให้สาวๆบางคนในที่นั้นหน้าแดงทันทีฉันบ่นพึมพำว่าแกล้งเก่งจริงๆยังตั้งใจโชว์รอยแผลบนตัวเพื่อแผ่ออร่าความน่าดึงดูดอายุยังน้อยแต่ทำตัวลื่นไหลขนาดนี้รู้หรือไม่ว่าจอมทัพที่แท้จริงคืออะไรถึงจะบาดเจ็บก็จะพันแผลไว้แน่นเฉพาะเมื่อเผลอเห็นรอยแผลที่น่าสะพรึงกลัวรอยแผลนั้นถึงจะทำให้สาวๆรู้สึกตื่นตะลึงและจดจำไปตลอดชีวิตใช่ไหมฉันมองไปยังเงาร่างสุดท้ายที่ก้าวข้ามธรณีประตูหลงเจิ้นปังมีร่างกายสูงใหญ่ราวกับเป็นขุนเขาอันยิ่งใหญ่ทำให้ผู้คนรู้สึกเกรงขามหลงเจิ้นปังมองผ่านฝูงชนแล้วเดินตรงไปยังฝั่งตระกูลซูคนอื่นๆของตระกูลซูเริ่มตื่นตระหนกทันทีแม้แต่ซูฉีซานยังรู้สึกกล้ามเนื้อตึงเครียดในตอนนี้จึงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกสงบนิ่งราวขุนเขาของซูจือซานที่ดูเหมือนเฉยเมยแต่แข็งแกร่งซึ่งเหนือกว่าคนทั่วไปอย่างมากทั้งสองเผชิญหน้ากันซูจือซานกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าเหนื่อยหน่อยนะครั้งนี้ปิดผนึกถ้ำมารได้สองแห่งและทำให้ที่ราบร้างถอยกลับไปสามร้อยลีแม่ทัพปราบมารมีคุณูปการยิ่งใหญ่หลงเจิ้นปังตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นรับใช้ด้วยชีวิตหลังจากหลงเจิ้นปังและซูจือซานทักทายกันสั้นๆวินาทีต่อมาสายตาของเขามองมาที่ฉันฉันก็มองหลงเจิ้นปังในขณะนี้หัวใจของฉันเต้นเร็วมากรู้ว่าตัวเองน่าสมอ่ะแต่ก็ไม่อาจควบคุมได้คุณย่าของตระกูลหลงและหลงจื้อหาวกำหมัดแน่นด้วยความกังวลในงานใหญ่เช่นวันนี้อย่าให้เกิดฉากการยอมรับญาติด้วยหยดเลือดเลยวินาทีต่อมาสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นหลงเจิ้นปังละสายตาจากตัวฉันราวกับมองคนแปลกหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องกันเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยสายตาของฉันขยับเล็กน้อยในชั่วพริบตาความรู้สึกนับไม่ถ้วนผุดขึ้นมีทั้งความประหลาดใจความโกรธความน้อยใจแต่ก็ปล่อยวางได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้ก็ดีง่ายดีเมื่อกี้ฉันยังคิดอยู่เลยถ้าหากหลงเจิ้นปังอยากรับฉันเป็นลูกชายด้วยความกระตือรือร้นฉันควรจะมีท่าทีและปฏิกิริยาอย่างไร เพื่อให้หลงเจิ้นปังละทิ้งความคิดที่ไม่สมจริงนั้นตอนนี้มันง่ายขึ้นเยอะแล้วเมื่อเห็นหลงเจิ้นปังเมินฉันโดยสิ้นเชิงคนของตระกูลหลงถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลงจินซั่วเหลียบมองฉันด้วยสายตาดูถูกแล้วพูดเบาๆตระกูลหลงไม่ใช่ที่ที่คนอย่างเจ้าจะเข้ามาได้ตามใจชอบในชั่วขณะนั้นฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแตกสลายเปลวไฟที่ถูกกดขี่อย่างหนักราวกับภูเขาไฟที่ควบคุมไม่ได้พวยพุ่งพุ่งออกมาทันทีขณะที่กำลังจะชกไปที่หลงจินซั่วซูชิงที่อยู่ข้างๆดึงฉันไว้ทำให้ความโกรธที่ควบคุมไม่ได้สงบลงทันทีสติของฉันกลับมาชัดเจนขึ้นเกือบตกหลุมพรางของหลงจินซั่วเขาจงใจยั่วให้ฉันลงมือแล้วจะได้จัดการฉันอย่างเปิดเผยทำให้ฉันเสียหน้าต่อหน้าทุกคนฉันปรับอารมณ์ของตัวเองยิ้มให้หลงจินซั่วแล้วพูดสถานที่ที่เหมือนกองขยะแบบนี้ถ้าไม่ใช่เพราะมากับซูชิงฉันยังไม่อยากมาเลยเจ้ายังจะมาทำตัวภูมิใจอีกสีหน้าของหลงจินซั่วเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำทันทีคนหนุ่มของตระกูลหลงล้วนมีผลงานเจ้าไม่มีสิทธิ์มาดูถูกเมื่อหลงจินซั่วโกรธคนหนุ่มของตระกูลหลงที่อยู่ก่อนหน้านี้ล้อมฉันไว้ด้วยท่าทางดุดันทันทีชายหนุ่มที่ถืองูยาวแปดจ้างเชิดหน้าขึ้นแล้วพูดข้าคือเจ้าที่มาแย่งคู่มั่นของพี่ข้าซูชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยข้าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับหลงจินซั่วชายหนุ่มหัวเราะเยาะแต่เจ้ากับพี่จินซั่วของข้าคือคู่ที่เหมาะสมที่สุดพี่ข้าสร้างผลงานยิ่งใหญ่ในแนวหน้าปีนี้เพิ่งได้รับเหรียญเกียรติยศชั้นสามสองครั้งและชั้นสองหนึ่งครั้งทุกคนตกตะลึงในระบบกองทัพมีเพียงคนที่เข้าใจถึงจะรู้ว่าผลงานเช่นนี้ยากแค่ไหนเมิ่งเฉิงเซียงข้าพูดอย่างไม่ยี่หระแล้วมันยังไงชายหนุ่มโกรธทันทีเจ้าคนโง่เขลากล้าพูดจาโอหังเช่นนี้ถ้าเจ้าเข้ากองทัพคงไม่มีวันได้เหรียญเกียรติยศชั้นสามเลยสักครั้งส่วนข้าหลงเฟยอยู่เข้ากองทัพมาสองปีไม่นานมานี้ก็ได้เหรียญเกียรติยศชั้นสามตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้าหน่วยร้อยทุกคนสูดหายใจด้วยความตกตะลึงสมกับเป็นคนหนุ่มของตระกูลหลงโดดเด่นเกินไปข้าพูดอย่างไม่ยี่ระอีกครั้งว่าแล้วไงหลงเฟยอยู่ถึงกับสติแตกด้วยความมั่นใจที่ไม่รู้จักที่มาของข้าไม่ยอมจำนนเลยตอนนั้นซูเหยาลุกขึ้นตวาดข้าหลงเฉินอย่าใช้ความโง่เขลาของเจ้ามาท้าทายเกียรติยศของผู้อื่นเหรียญเกียรติยศคือสิ่งที่ได้มาด้วยชีวิตที่เจ้ายังได้อยู่อย่างสงบสุขเพราะมีคนแบกภาระแทนเจ้าเจ้าจะไม่แยแสได้อย่างไรคำพูดของซูเหยาราวกับยืนอยู่บนจุดสูงสุดของศีลธรรมเพื่อโจมตีข้าผู้ที่มีเหรียญเกียรติยศคือวีรบุรุษใครจะกล้าดูถูกอย่างโจ่งแจ้งคนเช่นนั้นจะถูกประณามจากทุกคนคนแบบนี้จะเป็นลูกเขยของตระกูลซูได้หรือมุมปากของข้าขยับขึ้นเล็กน้อยมองไปที่ซูเหยาผู้สร้างกระแสพูดอย่างเฉยเมยว่าเจ้าพูดถูกเจ้าสามารถอยู่อย่างสงบสุขได้ตอนนี้เพราะมีคนแบกภาระแทนเจ้าดังนั้นเจ้าก็ควรจะสุภาพกับข้าบ้างทันใดนั้นซูฉีซานที่อยู่ข้างๆลุกขึ้นตะโกนอย่างจริงจังว่าหลงเฉินข้าตกใจแล้วมองไปที่ซูฉีซานยืนตัวตรงทันทีภารกิจเร่งด่วนเจ้านำสมาชิกทีมของเจ้าไปที่ย่านตะวันออกทันทีที่นั่นมีร่องรอยของสาวกโบสถ์กระดูกปรากฏขึ้นข้าไม่ลังเลเลยถอดเสื้อนอกของตัวเองออกเผยให้เห็นชุดรบของหน่วยปฏิบัติการพิเศษด้านใน ด้านหลังมีลายเปลวไฟสีแดงเข้มเขียนคำว่านกแก้วอย่างสง่างามโดดเด่นเป็นพิเศษภายใต้แสงไฟและยศกัปตันบนไหล่ทำให้คนอื่นตาโตด้วยความตกใจกัปตันทีมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษหยานหลงหยินหวูซูชิงตกใจจนเอามือปิดปากเธอไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเมื่อนึกย้อนกลับไปในช่วงสองสามวันนี้ข้ามักจะแอบยุ่งกับเรื่องของตัวเองซูชิงเหมือนจะเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นที่แท้ข้าก็ผ่านการคัดเลือกของหน่วยปฏิบัติการพิเศษซูเยาตาโตด้วยความตกใจและร้องว่าเป็นไปไม่ได้แม้แต่ข้าก็ไม่มีคุณสมบัติเป็นสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษเขาจะเป็นกัปตันได้ยังไงซูเยาคือลูกสาวของซูฉีซานดังนั้นคำพูดของเธอจึงมีน้ำหนักมากแม้แต่หลงจินซั่วเมื่อปีที่แล้วก็ต้องล้มเหลวและต้องถอยไปเข้าร่วมกองทัพปราบมารแทนหลงจินซั่วถึงกับตกตะลึงปีที่แล้วเขาพยายามอย่างหนักเพื่อผ่านด่านแรกและด่านที่สองของการคัดเลือกแต่ล้มเหลวในด่านที่สามเขาจึงรู้ดีว่าการคัดเลือกนั้นยากแค่ไหนหมอนี่จะเป็นไปได้ยังไงส่วนข้าตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วมอบเสื้อนอกที่ถอดออกให้ซูชิงถือรีบวิ่งออกจากคฤหาสน์ตระกูลหลงขณะเดียวกันก็ติดต่อสมาชิกทีมและรีบมุ่งหน้าไปยังย่านตะวันออกทิ้งกลุ่มคนที่มองตามด้วยความตะลึงกัปตันทีมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษแม้จะไม่เหมือนหัวหน้าหน่วยร้อยที่บังคับบัญชาคนหลายร้อยแต่ทั้งสองตำแหน่งมีสถานะเทียบเท่ากันในแง่ของระดับขั้นหลงเฟยอยู่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกเขาอุทิศตัวในกองทัพปราบมารมาสองปีและได้เป็นหัวหน้าหน่วยร้อยแต่หมอนี่เพิ่งเข้ามาแค่ปีแรกจะเป็นกัปตันได้ยังไงหลงเจิ้นปังมองไปที่ซูฉีซานด้วยความสงสัยซูฉีซานคือหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหยานหลงหยินหวูมีเพียงเขาที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นซูฉีซานพูดอย่างเฉยเมยเขาผ่านการประเมินทั้งสามด่านด้วยคะแนนระดับหกดาวจึงได้เป็นสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษอย่างสมเหตุสมผลวันรุ่งขึ้นเขาก็สร้างผลงานยิ่งใหญ่ช่วยเมืองหลินเจียงกู้คืนความสูญเสียครั้งใหญ่จึงได้รับเหรียญเกียรติยศชั้นสามและได้รับการเลื่อนขั้นเป็นกัปตันก่อนกำหนดเรื่องมันเป็นอย่างนี้ หรือพวกเจ้าคิดว่าข้าจะลำเอียงต่อเขาแม้ว่าข้าจะเป็นหัวหน้าหน่วยแต่การแต่งตั้งระดับกัปตันต้องผ่านการตรวจสอบและอนุมัติจากองค์กรระดับสูงแน่นอนว่าทุกคนไม่คิดว่าซูฉีซานจะลำเอียงต่อข้าเพราะทั้งตระกูลซู ไม่มีสักคนที่ไม่เกลียดข้าเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดทางให้ข้านั่นยิ่งน่ากลัวกว่าแสดงว่าข้าทำได้ด้วยความสามารถของตัวเองสถิติการเลื่อนขั้นเร็วที่สุดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษถูกทำลายลงในหนึ่งวันโอ้ในฝูงชนมีสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ยังไม่ได้เลื่อนขั้นในสามปีเกือบสำลักน้ำตาย สีหน้าของซูเหยาแข็งทื่อตอนนี้เธออยากจะมุดลงไปในรอยแยกของพื้นพูดอยู่นานว่ามีคนได้อยู่อย่างสงบสุขเพราะมอมีคนแบกภาระแทนไม่คิดเลยว่าข้าจะเป็นคนที่แบกภาระนั้นด้วยคุณนายซูครุ่นคิดเล็กน้อยเจ้าหนุ่มนี่น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆจงใจสร้างจุดพลิกผันเช่นนี้เพื่อให้ความพิเศษของเขาฝังลึกในใจทุกคนและยังทำให้คนหนุ่มของตระกูลหลงเสียหน้าชายหนุ่มที่มีความสามารถเช่นนี้เป็นลูกเขยดูเหมือนจะไม่เลวเลยซูจือซานไม่มีปฏิกิริยาอะไรเพียงจ้องมองไปในทิศทางที่ข้าจากไปด้วยความครุ่นคิดและคนที่มองตามข้าไปด้วยก็มีหลงเจิ้นปังในสายตาที่เคร่งขรึมของเขามีความรู้สึกซับซ้อนที่ยากจะจับได้สุดท้ายก็ซ่อนไว้ไม่อยู่สินะหลินฉางเฟิง เจ้าไม่ได้บอกว่าจะให้เขาเป็นคนธรรมดาและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิตหรือแต่เขากลับยิ่งโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปอาจถูกโบสถ์กระดูกตรวจพบว่าเขาเป็นลูกของจีหยานอันตรายเกินไปไปเมิ่งและเซียวจิ้งหลี่มองหน้ากันในสายตาของทั้งคู่มีความระแวดระวังสมองน้อยๆของทั้งคู่เริ่มหมุนอย่างบ้าคลั่งผู้มีความสามารถในหมู่คนธรรมดาแม้จะไม่มีความสัมพันธ์กับหลงเจิ้นปังแต่ด้วยการเติบโตและศักยภาพเช่นนี้ก็คุ้มค่าที่จะลงทุนหลังจากออกจากคฤหาสน์ตระกูลหลงข้ารีบมุ่งหน้าไปยังย่านตะวันออกโดยไม่หยุดพักเมื่อไปถึงสมาชิกทีมทั้งหมดก็มาถึงแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าจะนำทีมปฏิบัติภารกิจด้วยตัวเองลียุนเฟยถามว่าภารกิจอะไรทำไมถึงเรียกเรามารวมตัวกระทันหันข้าอธิบายสถานการณ์ภารกิจให้ทุกคนอย่างจริงจังมีรายงานว่าที่นี่มีร่องรอยของสาวกโบสถ์กระดูกให้เราค้นหาให้เจอโดยเร็วพร้อมกันนี้ ยังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษอีกทีมหนึ่งปฏิบัติภารกิจในบริเวณใกล้เคียงเราได้ร่วมมือกันในภารกิจชั่วคราวนี้แล้วลียุนเฟยดูตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทีมอื่นความรู้สึกอยากเอาชนะในใจเริ่มลุกโชนขึ้นมาแล้วเมื่อเห็นรหัสหน้าชื่อของอีกฝ่ายเขาตกตะลึงทันทีเทียหวงและคนอื่นๆก็ตกใจเช่นกันราวกับเห็นอะไรที่น่ากลัวมากข้าสงสัย หน่วยปฏิบัติการพิเศษเทียวหวงว่านหยวนข้าก็เคยได้ยินข้าสงสัยหน่วยปฏิบัติการพิเศษเทียวหวงว่านหยวนข้าก็เคยได้ยินในเมืองหลินเจียงโจวมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษท้องถิ่นสี่ทีมได้แก่หลงหยินหวู่เทียหวงชางหลวนจูโยหมิงหูและเทียนจีไปจื่อทั้งหมดอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองทัพเมืองหลินเจียงหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล็กสาวความยากในการร่วมงานอันดับหนึ่งเจ้าเฉียงรู้สึกปวดหัวไม่แปลกใจที่ส่งเรามามาที่นี่เพื่อให้เราเจอความลำบากหมายความว่ายังไงข้ายังไม่เข้าใจลียุนเฟยถอนหายใจเดี๋ยวก็รู้เองเราคงได้แค่เป็นตัวประกอบแต่ข้าไม่ได้ใส่ใจการร่วมงานกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษเถี่ยหวงชางหลวนทั้งสองฝ่ายเท่าเทียมกันไม่ใช่ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาในกลุ่มแชทข้าถามจุดนัดพบจากฝ่ายนั้นเมื่อถึงที่หมายเห็นป้ายหน้าร้านแล้วตกตะลึงศูนย์สุขภาพสปาหลากสีสันพวกเรารู้สึกงุนงงด้วยความสงสัยพวกเราขึ้นไปชั้นบนในห้องส่วนตัวเห็นหญิงสาวหลายคนนอนอยู่บนเตียงกำลังรับบริการจากช่างเทคนิคข้างๆมีชายหนุ่มสามคนนั่งรอบนโซฟาช่างเทคนิคเห็นสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกเข้ามาตกใจจนหน้าซีดหญิงสาวที่นั่งอยู่ในชุดสปายิ้มจางๆแล้วพูดทำไมเราไม่ได้ใส่ชุดรบผิดจนคุณจำตัวตนของเราไม่ได้หรือตอนนั้นชายหนุ่มที่นั่งรอบนโซฟาลุกขึ้นพูดอย่างเป็นมิตรว่าสวัสดีทีมหลงพวกเราเป็นทีมชิเทียนฉีหยูของเถี่ยวหวงคนนั้นคือกัปตันของเราชูหงหลินข้าคือรองกัปตันหลินจิ้งข้าที่ยื่นมือไปจับมืออย่างงงๆตอนนี้ไม่ใช่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่หรือชูหงหลินพูดอย่างเป็นธรรมชาติเรากำลังปฏิบัติภารกิจอยู่แต่ละทีมมีวิธีปฏิบัติภารกิจต่างกันทำไมทีมรหัสของเรายังต้องให้ทีมชั่วคราวอย่างพวกคุณมาสอนหรือทีมรหัสคือทีมที่เพิ่งแนะนำรหัสของพวกเขาคือชื่อรหัสของพวกเขา นี่คือเกียรติยศต้องสร้างผลงานผลงานทหารที่มากพอและสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองถึงจะทำให้ทีมของตัวเองมีชื่อรหัสข้าประหลาดใจผู้บังคับบัญชาให้เราร่วมงานกับทีมรหัสแสดงว่าความซับซ้อนของภารกิจและระดับความยากจะสูงมากข้าอยากเตือนให้ฝ่ายนั้นจริงจังแต่ยังพูดไม่จบชูหงหลินลุกขึ้นด้วยความรำคาญถือผ้าขนหนูสีขาวสะอาดเผยให้เห็นแผ่นหลังที่เนียนเรียบหันมองพวกเราด้วยสายตาเฉียงข้ากับลีหยุนเฟยพวกผู้ชายรีบหลบสายตาทันทีโหสุดยอดไปเลยพวกนี้ไม่เห็นเราเป็นผู้ชายเลยชูหงหลินมองข้าด้วยสายตาใช้แววดูถูกเล็กน้อยพร้อมรอยยิ้มภารกิจนี้เดิมทีก็มีเราเป็นศูนย์กลางเพียงแต่เกี่ยวข้องกับโบสถ์กระดูกผู้บังคับบัญชาจึงให้พวกคุณมาช่วยพูดจบชูหงหลินนอนลงอีกครั้งและช่างเทคนิคก็ทำซีดเม้นผิวต่อหลินจิ้งที่รู้จักนิสัยกัปตันของตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่พูดกับข้าว่าทีมแดงจริงๆแล้วเราไม่ได้ขี้เกียจคุณก็รู้ว่าโบสถ์สัตว์โบราณลานเฟิ่งเฉวียนล้วนเป็นผู้หญิงสวยและผู้หญิงสวยก็รักสวยรักงามสปาแถวนี้อาจเป็นที่ที่พวกเขามาบ่อยในช่วง สองสาม วันนี้เราได้ติดตั้งอุปกรณ์ในสถานที่รอบๆแล้วสีหน้าของข้าแปลกประหลาดผู้หญิงสวยต้องทำสปาคนของโบสถ์กระดูกที่เข้ามาในเมืองหลินเจียงผ่อนคลายขนาดนี้เลยหรือหลินจิ้งพูดต่อว่าจากการสืบสวนของเราเมื่อเร็วๆนี้มีผู้หญิงสวยหน้าใหม่ปรากฏขึ้นเราสงสัยว่าเป็นสาวกของโบสถ์กระดูกลานเฟิ่งเฉวียนเพราะถ้าพวกเขาต้องการปลอมตัวในเมืองหลินเจียงก็ต้องมีตัวตนที่ถูกต้องตามกฎหมายข้าคิดในใจรีบถามต่อว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะพบร้านที่พวกเขาเปิดหรือยังหลินจิ้งพยักหน้าด้วยความหมายลึกซึ้งข้าเข้าใจทันทีว่านี่คือร้านนั้นสีหน้าของช่างเทคนิคหลายคนยิ่งดูแย่ลงทันใดนั้นหยิบปากกาจากใต้กล่องเครื่องมือแทงไปที่ชูหงหลินอย่างแรงชูหงหลินยกมุมปากด้วยรอยยิ้มเย็นรู้ไหมว่าทำไมฉันถามแค่เรื่องเจ้านายของพวกคุณเพราะพวกคุณเป็นแค่พวกตัวเล็กๆสายตาของเธอคมกริบราวกับเข็มจับจ้องไปที่ศัตรูที่กำลังมากลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาจากร่างช่างเทคนิคหญิงเหล่านั้นยิ้มบิดเบี้ยวแววตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่บ้าคลั่งราวกับหมาป่ายามค่ำคืนพุ่งเข้าใส่ชูหงหลินและคนอื่นๆชูหงหลินสูดหายใจลึกผมยาวพลิ้วไหวในคลื่นพลังที่มองไม่เห็นนิ้วชี้เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วเปลี่ยนเป็นท่ามือที่ซับซ้อนธาตุไฟในอากาศราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นกวนเริ่มรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งที่ปลายนิ้วปรากฏตราประทับไฟที่ส่องแสงประหลาดราวกับวิญญาณที่เคลื่อนไหวเปล่งแสงร้อนแรงชูหงหลินมีสายตาแน่วแน่ปากพึมพำคาถาตราประทับไฟเหล่านั้นภายใต้การควบคุมของเธอเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มองด้วยตาเปล่าไม่ทันพุ่งไปยังช่างเทคนิคหญิงเหล่านั้นเมื่อสัมผัสกับร่างของช่างเทคนิคก็หลอมรวมเข้าไปทันทีจากนั้นพื้นผิวร่างกายของช่างเทคนิคหญิงเริ่มเปล่งแสงสีแดงจางๆราวกับถูกห่อหุ้มด้วยฟิล์มเปลวไฟอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วช่างเทคนิคหญิงมีสีหน้าตื่นตระหนกพยายามดิ้นรนหลุดจากพลังลึกลับนี้แต่พบว่าร่างกายของตนไม่เชื่อฟังแล้วเสียงดังสนั่นร่างของช่างเทคนิคหญิงระเบิดออกราวกับระเบิดที่ถูกจุดความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวแพร่กระจายจากจุดระเบิดไปยังรอบด้านอย่างบ้าคลั่งราวกับคลื่นทะเลที่ซัดสาดทุกสิ่งที่ผ่านไปถูกกลืนกินอย่างไม่ปราณีห้องทั้งห้องถูกทะเลเพลิงกลืนในพริบตาความร้อนสูงทำให้ที่นี่กลายเป็นนรกบนดินเงาร่างของชูหงหลินดูสงบและแน่วแน่อย่างยิ่งเธอยืนอยู่กลางทะเลเพลิง สายตาเผยความเหนื่อยล้าเล็กน้อยพวกเราตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะคอนเนอร์ผู้ใช้ธาตุเช่นกันมองชูหงหลินด้วยความไม่เชื่อแข็งแกร่งมากชูหงหลินเหลือบมองข้าจางๆแล้วถามว่าเป็นยังไงตื่นตาตื่นใจหรือเปล่าในฐานะกัปตันจะยอมให้คนอื่นเด่นกว่าได้ยังไงข้าพยักหน้าเบาๆแล้วบอกว่าใช้ได้แต่คุณค่าพวกมันทำให้งูตื่นตัวแล้วจะจับหนูตัวอื่นได้ยังไงพวกตัวเล็กๆเหล่านี้เป็นแค่กลุ่มนอกสุดคงไม่รู้ข้อมูลที่มีประโยชน์ชูหงหลินพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกและหยิ่งยโสกลุ่มนอกสุดในปากเธอราวกับไม่มีความหมายแต่เมื่อตอนที่โบสถ์กระดูกก่อเหตุในเมืองเจียงสาวกเขี้ยวยาวของโบสถ์ก็เป็นกลุ่มปฏิบัติการนอกสุดต่อไปเราจะทำยังไงข้าถามชูหงหลินอย่างกระตือรือร้นอีกฝ่ายเป็นทีมปฏิบัติการหลักจริงๆพวกเขาทำงานไปมากมายก่อนหน้านี้มีข้อมูลที่เราไม่รู้มากมายข้าจะส่งพิกัดให้คุณที่ซ่อนของสมาชิกนอกสุดของโบสถ์สัตว์โบราณเป็นนักรบระดับสี่คุณคงจัดการได้ใช่ไหมลียุนเฟยบ่นพึมพำนักรบระดับสี่ยังต้องให้เราลงมือสมาชิกหญิงอีกคนของทีมชิเทียนฉีหยูพูดด้วยความรำคาญถ้าไม่ใช่พวกเราแล้วจะเป็นใครหรือทีมชั่วคราวอย่างคุณยังหวังจะทำอะไรยิ่งใหญ่หรือชูหงหลินมองข้าด้วยสายตาจางๆถ้าพวกคุณไม่เต็มใจก็กลับไปซะเดิมทีก็ไม่จำเป็นต้องให้ทหารใหม่มาช่วยฉันเมื่อคุณกลับไปฉันจะรายงานผู้บังคับบัญชาตามความจริงสีหน้าของข้าดำคล้ำผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีแต่นิสัยแย่มากข้าฮึดฮัดแล้วนำทีมออกไปลินจิ้งพูดด้วยน้ำเสียงลังเลกัปตันคุณทำแบบนี้อาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดจริงๆแล้วคุณไม่อยากให้คนที่ไม่มีประสบการณ์เสี่ยงแต่ในสายตาพวกเขาจะรู้สึกว่าคุณดูถูกพวกเขาชูหงหลินพูดอย่างเฉยเมยปล่อยให้พวกเขาคิดไปพวกมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในหน่วยปฏิบัติการพิเศษตายง่ายที่สุดพวกเขากำลังอยู่ในช่วงตื่นเต้นวีรกรรมล้นหลามไม่มีความเกรงกลัวต่ออันตรายการให้พวกเขาไปปฏิบัติภารกิจอันตรายก็เหมือนกับการส่งไปตายหลังจากออกจากศูนย์สปาพวกเราเปลี่ยนเป็นชุดลำลองและมุ่งหน้าไปยังพิกัดอย่างรวดเร็วเมื่อผ่านร้านขายเนื้อเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นต้องการอะไรบ้างพวกเรามองตามเสียงเงาร่างขนาดใหญ่บดบังแสงไฟสูงเกิน สองจุดห้า เมตรแต่สวมผ้ากันเปื้อนหนังที่เล็กไปสองเบอร์กล้ามเนื้อที่ปูดโปนใต้ผ้าที่ตึงแน่นรู้สึกเหมือนมีพลังระเบิดซ่อนอยู่อย่ากลัวเลยเฉียงจือแค่ดูน่ากลัวจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีมากป้าขายซาลาเปาเปาข้างๆยิ้มแล้วพูดว่าในถนนสายนี้ของเราก่อนหน้านี้มีอันธพาลสองสามคนมาข่มขู่ร้านค้าให้จ่ายเงินทุกวันจนกระทั่งเฉียงจือจัดการอันธพาลพวกนั้นพวกเราถึงได้ทำธุรกิจอย่างสงบป้าพูดพลางยื่นซาลาเปาเปานึ่งร้อนๆหนึ่งเข่งให้เฉียงจือเฉียงจือกินอย่างอร็ดอร่อยทีละลูกในสายตาของข้าฉายแววความหมายบางอย่างหากไม่ใช่เพราะพิกัดที่ชูหงหลินให้มาร้านเนื้อหมูนี้และคนขายเนื้อคือเป้าหมายของภารกิจคงคิดว่านี่เป็นภาพของความเมตตาและความกตัญญูข้าครุ่นคิดเฉียงจือเพิ่งมาเปิดร้านเนื้อเมื่อปีที่แล้วเขาเจาะห่วงโซ่อุปทานได้อย่างไรและทำไมต้องเปิดร้านเนื้อหากต้องการซ่อนตัวตนสามารถไปทำงานที่ท่าเรือหรือไซต์ก่อสร้างการที่อีกฝ่ายเลือกร้านเนื้ออาจซ่อนความลับที่ใหญ่กว่าพวกเราจองห้องในโรงแรมฝั่งตรงข้ามร้านเนื้อหลังจากสี่ทุ่ม ผู้คนบนถนนลดลงมากร้านเนื้อยังคงเปิดไฟตามปกติเราจะลงมือเมื่อไหร่ลีหยุนเฟยถามข้าส่ายหัวรอก่อนโจยู่ไม่เข้าใจแค่จัดการคนขายเนื้อภารกิจนี้สำหรับเราไม่ยากเจ้ากลัวหรือข้าขี้เกียจอธิบายจ้องมองร้านเนื้อฝั่งตรงข้ามต่อเมื่อถึงตีสองรถคันหนึ่งจอดลงช้าๆหน้าร้านเนื้อคนขายเนื้อเปิดประตูและพูดอะไรบางอย่างกับคนขับข้าถ่ายภาพรถห้องเย็นแล้วส่งไปยังหน่วยวิเคราะห์ข้อมูลไม่นานก็ได้รับข้อมูลในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมารถห้องเย็นคันนี้เข้าออกพื้นที่ห่างไกลในเมืองหลินเจียงบ่อยครั้งส่วนใหญ่เป็นโรงงานร้างและโกดังเมื่อสามวันก่อนช่วงที่เกิดคดีเด็กหายรถห้องเย็นนี้ปรากฏใกล้ที่เกิดเหตุและออกจากพื้นที่นั้นอย่างรวดเร็วหลังเกิดเหตุร้านเนื้อแห่งนี้ไม่ได้มีไว้แค่ซ่อนตัวตนอาจเป็นส่วนสำคัญของโบสถ์สัตว์โบราณเริ่มปฏิบัติการพวกเราฉวยโอกาสในความมืดเคลื่อนตัวไปยังร้านเนื้ออย่างเงียบเชียบแต่ไม่พบใครอยู่ในร้านข้ามองคอนเนอร์คอนเนอร์ชี้ปลายนิ้วควบแน่นสายน้ำใสไหลไปตามพื้นและผนังเพื่อตรวจสอบเมื่อผ่านมุมพื้นรู้สึกถึงการติดขัดเล็กน้อยพวกเราเดินไปพบว่ารอยต่อของกระเบื้องพื้นกว้างกว่าปกติรีบงัดรอยต่อขึ้นกลับกลายเป็นประตูลับที่ปลอมตัวเป็นกระเบื้องพื้นข้าสั่งให้คอนเนอร์และโจยู่เฝ้าด้านนอกข้านำหลี่หยุนเฟยและเจ้าเฉียงเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินใครจะคิดว่าร้านเนื้อธรรมดามีห้องเย็นขนาดใหญ่ลึกเกือบร้อยเมตรอยู่ด้านล่างในห้องเย็นแขวนซากหมูเต็มไปหมดหนาแน่นมากราวกับศพที่แขวนจากด้านบนทำให้รู้สึกขนลุกขณะเดินเจ้าเฉียงชนเข้ากับซากหมูความเย็นเฉียบทำให้เขาสะดุ้งรีบคว้าดาบใหญ่สองเล่มออกมาเมื่อพบว่าเป็นแค่ซากหมูก็ถอนหายใจแต่เมื่อหันกลับมาข้ากับหลี่หยุนเฟยหายไปรอบตัวมีแต่ซากหมูที่แขวนจากด้านบนราวกับอยู่ในเขาวงกตขนาดใหญ่เจ้าเฉียงเริ่มตื่นตระหนกเจ้ากำลังหาอะไรทันใดนั้นเสียงเย็นชาดังจากด้านบนเจ้าเฉียงเงยหน้าขึ้นเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่บนโครงแขวนด้านบนสวมชุดดำรูปร่างเพรียวบางใบหน้าขาวซีดราวกับป่วยผมยาวสีดำปล่อยสยายลงด้านหลังสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือลำคอของเขามีรอยซิปที่เด่นชัดทอดยาวจากคางถึงกระดูกไหปลาร้าไม่เคยเห็นใครสักรอยซิปที่คอมาก่อนเจ้าเฉียงตั้งสติพบว่ารอบๆมีเพียงชายหนุ่มคนเดียวความกลัวลดลงทันทียกดาบใหญ่หนักหน่วงชี้ไปที่ชายหนุ่มที่นี่มีคนกี่คนเป้าหมายของพวกเจาะคืออะไรเจ้าเฉียงจงใจส่งเสียงดังมุมปากของชายหนุ่มยกยิ้มเยาะคนอื่นไม่ได้ยินเสียงของเจ้าในสนามเสียงของข้าหากข้าไม่อนุญาตไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกไปได้รอยยิ้มบนใบหน้าของชายหนุ่มยิ่งบ้าคลั่งถึงขั้นยิ้มกว้างจนถึงใบหูเขาใช้นิ้วที่แห้งผอมยาวจับซิปที่คอค่อยๆรูดลงมองเห็นอุปกรณ์สีน้ำตาลดำลางๆมีลายเส้นแปลกประหลาดคล้ายกระดูกแต่ไม่ใช่กระดูกมนุษย์แน่นอนเมื่อเขารูดซิปลงอุปกรณ์นั้นเหมือนถูกเปิดใช้งานส่งเสียงก้องต่ำกุกกุกโอ้หมอนี่ดัดแปลงลำคอของตัวเองเป็นบ้าไปแล้วเจ้าเฉียงรู้สึกขนลุกไม่ลังเลอีกดาบใหญ่ในมือฟาดออกอย่างดุร้ายอากาศถูกพลังดาบฉีกขาดส่งเสียงดังบริเวณที่พลังดาบพุ่งผ่านเนื้อหมูปลิวว่อนชายหนุ่มยังคงแข็งแกร่งดวงตาไร้ร่องรอยความกลัวรอยยิ้มบ้าคลั่งยังคงอยู่วินาทีที่พลังดาบจะสัมผัสร่างกายร่างของเขาพริบตาเดียวหลบการโจมตีได้ราวกับวิญญาณการโจมตีของเจ้าเฉียงพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาไม่ย่อท้อรู้ดีว่าศัตรูตรงหน้าไม่ธรรมดาสูดหายใจลึกปรับลมหายใจ พลังวิญญาณในร่างพุ่งพล่านราวคลื่นยักย้ายปะทุขึ้นฟาดดาบคู่อีกครั้งแต่ละดาบหนักหน่วงราวพันช่างพยายามบดขยี้ร่างของชายหนุ่มเงาดาบวูบวาบพลังดาบพุ่งสี่ทิศทั้งพื้นที่ถูกครอบคลุมด้วยการโจมตีของเจ้าเฉียงแต่ชายหนุ่มหลบการโจมตีอย่างคล่องแคล่วขณะเดียวกันก็รอคอยอย่างใจเย็นอุปกรณ์ที่ลำคอเริ่มทำงานในที่สุดเมื่อเสียงกุ๊กกุ๊กค่อยๆดังขึ้นชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นฉับพลันส่งเสียงร้องแหลมยาวราวฟ้าผ่าดังก้องราวพายุเจาะทะลุการป้องกันของเจ้าเฉียงเขารู้สึกถึงพลังอันมหาศาลราวกับค้อนหนักทุบลงบนศีรษะของเขาสมองราวถูกเข็มเหล็กนับไม่ถ้วนแทงพร้อมกันร่างกายสั่นเทิ้มโดยไม่สามารถควบคุมแล้วล้มลงไปด้านหลังรอยยิ้มบ้าคลั่งของชายหนุ่มยิ่งลึกมองเจ้าเฉียงที่นอนไร้ทางสู้บนพื้นส่งเสียงหัวเราะอย่างสะใจอีกด้านหนึ่งข้ากับลีหยุนเฟยก็พบว่าเจ้าเฉียงหายไปสถานการณ์ตอนนี้เกินความคาดหมายศัตรูแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดขณะที่ข้าครุ่นคิดมีดแล่กระดูกพุ่งทะลุซากหมูตรงมาที่ศีรษะของข้าในวินาทีกับขันลีหยุนเฟยตะโกนหอกในมือพุ่งออกราวมังกรทลายสมุทรพลิ้วไหวด้วยพลังลมแม่นยำราวกับมีดแล่กระดูกของคนขายเนื้อเสียงโลหะกระทบกันดังแหลมเมื่อฝุ่นเนื้อหมูร่วงลงข้ากับลีหยุนเฟยเห็นคนฝั่งตรงข้ามคนขายเนื้อยืนอยู่ตรงกลางและคนอื่นๆสวมชุดทำงานของรถห้องเย็นมองเราด้วยสายตาดูถูกข้าคิดว่าเราปลอมตัวได้ดีพวกเจ้ารู้ได้ยังไงชายหนุ่มในชุดดำเดินจากด้านข้างมาอยู่ตรงกลางดูเหมือนเป็นหัวหน้าของกลุ่มปฏิบัติการนี้ลากคนหนึ่งไว้ในมือข้ากับลีหยุนเฟยตาโตเมื่อเห็นว่าเป็นเจ้าเฉียงเขาตกอยู่ในมือศัตรูตั้งแต่เมื่อไหร่คนขายเนื้อถามด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าพวกเจ้าเป็นใครข้ามองคนขายเนื้ออย่างเย็นชาเราเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษพวกเจ้าเปิดเผยตัวแล้วตอนนี้รอบๆเต็มไปด้วยคนของเราทางรอดเดียวของพวกเจาะคือยอมจำนนลีหยุนเฟยตาเป็นประกายล้อมไว้แล้วเยี่ยมไปเลยเขาผ่อนคลายทันทีมองศัตรูด้วยสายตาดูถูกพวกหนูเหม็นที่อยู่ในท่อระบายน้ำกล้ามาก่อความวุ่นวายในเมืองหลินเจียงรีบปล่อยเพื่อนของเราแล้วยอมรับการตัดสินข้าเริ่มเหงื่อตกในใจลีหยุนเฟยคงไม่ได้ฟังไม่ออกว่าข้ากำลังขู่เกินจริงชายหนุ่มมองเราด้วยสายตาเล่นสนุกการล้อมที่พวกเจ้าพูดถึงคือพวกนี้หรือทันใดนั้นมีคนหลายคนที่ถูกมัดด้วยเชือกตกลงจากเพดานเป็นคนที่ข้าจัดให้เฝ้าด้านนอกข้าชาไปทั้งตัวเรื่องใหญ่แล้วทีมอาจถูกกวาดล้างและในฐานะกัปตันข้าต้องรับผิดชอบหลัก